สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV News อยู่กับดิฉันจิดาภา อ่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว หกพันสามร้อยสามสิบสอง ราย เสียชีวิตยังคงที่ที่ สี่สิบเก้า รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด ราย รักษาหายแล้ววันนี้ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีได้ฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้แก่ประชาชนค่ะ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำร่องฉีดวัคซีนพระราชทานแก่โรงพยาบาลหนองหญ้าปล้อง สองร้อย คน เพื่อกระจายฉีดให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย และชุมชนในพื้นที่บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นำวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม ในศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ฉีดให้กับประชาชน ทางนี้จังหวัดเพชรบุรีได้รับวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม สืบเนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่ผอสวเลือก ธุรกันดารห่างไกลคมนาคม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผอสวจังหวัดเพชรบุรีไม่สามารถออกเยี่ยมได้ แต่ผอสวจังหวัดเพชรบุรีในแต่ละอำเภอทั้ง แปด อำเภอ มีการจัดหน่วยฉีดวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ดังนั้นราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิผอสว จึงได้เลือกจังหวัดเพชรบุรีเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด จังหวัดที่พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มวัคซีนตัวเลือก ซึ่งทางจังหวัดเพชรบุรีได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มรวมจำนวน หกพันสี่ร้อย โดส ซึ่งจะสามารถฉีดให้กับประชาชนได้จำนวน สามพันสองร้อย คน ใน แปด อำเภอของจังหวัดเพชรบุรี โดยมุ่งเป้าหมายฉีดให้เฉพาะผู้มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้อาศัยในชุมชนแออัด บุคคลเร่ร่อนที่พักในประเทศไทย ผู้ป่วยติดเตียงทุกประเภท หรือผู้ป่วยเรื้อรังเช่น มะเร็ง โรคปอด โรคหัวใจ โรคสมอง และโรคไตวายเป็นต้น รวมถึงพระนักบวช หรือผู้ที่เข้าไม่ถึงระบบนัดของวัคซีนหลัก โดยเริ่มฉีดในเข็มแรกในสัปดาห์นี้ และเข็มที่สองจะต้องเว้นระยะห่าง สาม สัปดาห์ จึงจะสามารถฉีดเข็มที่สองได้ครบ เทศบาลเมืองหัวหินได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรกให้กับชาวหัวหินค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สิบ โรงพยาบาลหัวหินเทศบาลเมืองหัวหินจัดพิธีเปิดการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม โดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ หน้าเบื้องพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นตัวแทนกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสได้รับจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และกล่าวรายงานถึงโครงการจัดหาวัคซีนในครั้งนี้ โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมเดินทางมาพร้อมคณะผู้บริหาร จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ในส่วนของโรงพยาบาลหัวหิน ในส่วนของโรงพยาบาลหัวหิน มีนายแพทย์นิรันดร์จันตกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน พร้อมคณะร่วมให้การต้อนรับ หลังได้รับการสนับสนุน สถานที่แพทย์และพยาบาลในการดูแล และฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนทุกขั้นตอน จากนั้นพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กล่าวถึงความเป็นมาของวัคซีน พร้อมเปิดงานด้วยการฉีดวัคซีนให้แก่นายมนตรีชูผู้ รองนายกเทศมนตรีเป็นประถมฤกษ์ เป็นการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย วัคซีนซิโนฟาร์มเกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และมีพระราชดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ติดต่อหาวัคซีนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลอีกทางหนึ่ง โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินการจัดหาวัคซีนตัวเลือกจากบริษัทซิโนฟาร์มที่ผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง และเป็นวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เพื่อกระจายวัคซีนให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสให้เข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็ว และเพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐ ในช่วงที่ประเทศยังมีวัคซีนไม่เพียงพอ ซึ่งได้ประกาศหลักเกณฑ์และข้อกำหนดการจัดสรรวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม ให้องค์กรและหน่วยงานต่างๆ ได้ขอรับการจัดสรรวัคซีนเรื่อยมา ด้านนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่าได้ขอจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตามโครงการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าหมื่น โดส โดสละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท สำหรับฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตามเป้าหมายโครงการจำนวน สองหมื่นห้าพัน คน คือประชาชนทั่วไปที่อาศัยและมีทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน บุคลากรในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินรวมถึงพนักงานลูกจ้าง หน่วยงานรัฐและเอกชน ผู้ประกอบการที่ปฏิบัติงานอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน โดยจะได้รับการจัดสรรวัคซีนจำนวน สอง ครั้ง ครั้งแรกจำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย คน ตามประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งที่สอง จำนวน สามพัน คน ตามประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ขอจัดซื้อจำนวน ห้าร้อย คน และเป็นวัคซีนบริจาคตามเงื่อนไขของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองพันห้าร้อย คน มีกำหนดให้บริการฉีดวัคซีนระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลหัวหิน ในอัตราค่าบริการทางการแพทย์โดสละ หนึ่งร้อย บาท โดยประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ในการเตรียมความพร้อมรับการเปิดเมืองในอนาคต
นะครับทั้งหมดห้าหมื่นห้าพันโดสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่จะได้รับการฉีดก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน นะครับผมเองได้ประสานกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน นะครับก็ได้กำหนดวันฉีดให้กับเทศบาลนะครับโดยเริ่มฉีดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายน เว้นวันที่ สามสิบ สิงหาคมวันเดียวครับโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะฉีดวันละ สามพัน คนนะครับ
จากประชากรทั้งหมดของเทศบาลหัวหินตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ประชากรที่มีชื่อนะครับตามทะเบียนบ้านเนี่ยเราจะแยกเป็นสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็เป็นประชาชนที่มีชื่อและเป็นคนไทยนะครับก็จำนวน เกือบเกือบ หกหมื่นห้าพัน คนนะครับแต่ถ้ารวมชาวต่างชาติที่อยู่ในทะเบียนบ้านด้วยแล้วเนี่ยแล้วก็ทะเบียนบ้านกลางเนี่ยรวมแล้วจะประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยจากหลายภาคส่วนด้วยกันในส่วนของสตจโดยผ่านโรงพยาบาล หัวหินแล้วก็โรงพยาบาล ซัมเปโลและโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับรวมๆกันแล้วจากตัวเลขที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินได้บอกไว้นะณวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เนี่ยเราจะฉีดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราดูจากตัวเลขของคน เก้าหมื่น คนทั้งหัวหินนะครับไม่ใช่เฉพาะในเขตเทศบาล
เทศบาลเมืองหัวหินได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ชุมชนตะเกียบ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน มอบหมายนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี ดูแลกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายชีพสุขศรีรองประธานสภา นางรำพาจำลองราช ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ร่วมกับคณะจากโรงเรียนนายสิบทหารบกและกอรมน เข้ามอบถุงยังชีพจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ชุมชนตะเกียบและชุมชนหัวดอน ถุงยังชีพที่มอบในครั้งนี้มีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง โดยการประสานของประธานชุมชนและอสมในพื้นที่ได้ลงสำรวจผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแลและผู้พิการผู้ด้อยโอกาสที่เป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอันดับต้นๆในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โครงการการลงพื้นที่แจกถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดยังคงมีผู้จิตศรัทธาทยอยมอบสิ่งของเข้าร่วมอย่างต่อเนื่องและยังคงเดินหน้าลงพื้นที่ไปตามชุมชนต่างๆมาอย่างต่อเนื่องผู้ที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการด้วยการมอบสิ่งของต่างๆเพื่อนำช่วยเหลือให้กับผู้ด้อยโอกาสช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดสามารถติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหิน ท่ายางแบ่งปัน แฮชแท็ก สอง สู่ผู้พิการทางสายตาเพชรบุรีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกานางนฤมลกิจพุ่นสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ร่วมกันมอบเครื่องบริโภคให้กับชมรมผู้พิการทางสายตาจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายบุญช่วยเชื้อวงศ์นายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดเพชรบุรีเป็นตัวแทนรับมอบตามโครงการท่ายางแบ่งปัน แฮชแท็ก สอง จำนวน สิบห้า ชุดนอกจากนั้นยังได้มอบเครื่องบริโภคให้กับผู้ประกอบการร้านเสริมสวยที่ได้รับผลกระทบหลังมีประกาศใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สีแดงส่วนการมอบเครื่องบริโภคจำนวน สิบห้า ชุดให้กับผู้พิการทางสายตาจำนวนดังกล่าวนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางเผยว่าหลังคำสั่งจังหวัดเพชรบุรีให้หยุดประกอบการอาชีพนวดแผนโบราณนวดแผนไทยเป็นการชั่วคราวทำให้อาชีพเหล่านี้เกิดผลกระทบทั้งหมอนวดโบราณที่มีร่างกายปกติและหมอนวดที่พิการทางสายตาดังนั้นเพื่อเป็นการร่วมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเทศบาลตำบลท่ายางจึงได้มอบเครื่องบริโภคตามโครงการท่ายางแบ่งปัน แฮชแท็ก สอง แบ่งปันน้ำใจเพื่อไปต่อด้วยกันโดยให้หมอนวดที่มีร่างกายปกติเดินทางมารับด้วยตนเองในวันเวลาราชการส่วนหมอนวดผู้พิการทางสายตาได้นำไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและเป็นการปันสุขไปด้วยกัน ชาวบ้านอำเภอสามร้อยยอดได้ยื่นหนังสือคัดค้านไม่เอาโรงกำจัดขยะไฟฟ้าค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอด ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนจาก สอง ตำบล ห้า หมู่บ้าน พากันมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสามร้อยยอด เพื่อคัดค้านโครงการก่อสร้างโรงกำจัดขยะไฟฟ้า เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้าน รวมไปถึงพืชผลทางการเกษตร หลังจากที่ชาวบ้านทราบว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไร่เก่าได้มีการพิจารณาเห็นชอบโครงการ การกำจัดขยะมูลฝอยด้วยวิธีการแปรรูปเป็นขยะพลังงานของเทศบาลเขาน้อย ซึ่งจะดำเนินการในพื้นที่ของหมู่ที่ หก บ้านหนองไทร ตำบลไร่เก่า ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวดังกล่าว ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวดังกล่าว และเป็นผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ไม่ต้องการให้ดำเนินการก่อสร้างโรงกำจัดขยะไฟฟ้า เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศต่างๆ คุณภาพชีวิต และสุขภาพร่างกายของประชาชน ด้านนางนพวรรณ ปั้นก้อง อายุ ห้าสิบสี่ ปี ตัวแทนชาวบ้านกล่าวว่า ชาวบ้านทราบข่าวว่าจะมีโครงการก่อสร้างโรงกำจัดขยะไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลไร่เก่า วันนี้ชาวบ้านยังไม่ได้ความกระจ่างว่าเขาจะได้ดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้ว จึงพากันมายื่นหนังสือให้ทางศูนย์ดำรงธรรมและอำเภอให้ช่วยตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงว่าเขาดำเนินการจริงหรือไม่ แล้วดำเนินการถึงขั้นไหนแล้ว ถ้าทำจริงเราอยากขอให้หยุด เพราะมันจะเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงต่อประชาชนไม่ใช่ในวงแคบ
ก็
แต่จะกระทบไปหมดทั้งอำเภอจะส่งผลที่รุนแรงต่อทุกคนทั้งสัตว์สิ่งของ
เรา ได้ ทราบข่าวว่าโครงการจะมีโครงการเอ่อ
มันจะกระทบหมดเลย เพราะมันเป็นมลภาวะ เป็นลมพิษที่ร้ายแรง และยังทราบว่าถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จ โรงงานจะรับขยะได้ถึงวันละ สี่ร้อย ตัน ซึ่งก็จะมาทั้งในพื้นที่และจากต่างพื้นที่ นับเป็นจำนวนเที่ยวก็จะประมาณ เจ็ดสิบ เที่ยวต่อวันซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดเป็นมลภาวะเป็นพิษ มีแก๊สไดออกไซด์ ซึ่งก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชน จึงขอให้หยุดเพื่อชีวิตของพวกเราทุกคน อย่างไรก็ตามทางอำเภอสามร้อยยอด โดยนายณัฐกรเต็มชยกุล ปลัดอาวุโสอำเภอสามร้อยยอดกล่าวว่า ทางอำเภอได้รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านไว้แล้ว และจะดำเนินการตรวจสอบไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานว่าถึงขั้นไหนแล้ว หลังจากนั้นก็จะแจ้งให้ตัวแทนชาวบ้านได้รับทราบต่อไป ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่รับหนังสือแล้ว ชาวบ้านก็จะได้รีบแยกย้ายกันกลับทันที โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็เอ่อ เรา ได้ทราบข่าวว่าโครงการจะมีโครงการเอ่อ สร้าง โรงงานไฟฟ้าขยะณหมู่หกตำบลไร่เก่านะคะ ก็เลยวันนี้เรายังไม่ได้ความกระจ่างว่าเขาดำเนินการไปถึงถึงขั้นไหนก็เลยจะมาขอ ยื่นหนังสือให้ทางศูนย์ดำรงธรรมและทางอำเภอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชาวบ้านนะคะว่า เขาดำเนินการโครงการนี้จริงหรือไม่นะคะแล้วเขาดำเนินการไปขั้นตอนไหนแล้วนะคะแล้วก็อย่าถ้าเขาดำเนินการจริงเราอยากจะให้เขาหยุดโครงการนี้เพราะมันจะเกิดผลกระทบ ที่รุนแรงต่อทุกอย่างในในในพื้นที่แม้กระทั่งพืชผลการเกษตรหรือสัตว์สิ่งของหรือว่า ประชาชาวชีวิตของคนนะคะมันจะกระทบหมดเลยอ่ามันมันเป็นมลภาวะเป็นพิษที่ร้ายแรงรุนแรงนะคะเราไม่ต้องการให้เขาดำเนินการต่อนะ
เราจะได้สบายใจด้วย
แต่ถ้าเขาเขาดำเนินการจะสร้างจริงมันจะมีผลกระทบที่รุนแรงไม่ใช่เฉพาะพื้นที่แค่วงแคบมันจะกินวงฟ้างไปทั้งอำเภอสำลียอดเพราะว่าโครงการนี้ที่ทราบมานะคะมันสามารถที่รับปริมาณของขยะปริมาณวันละสี่ร้อยตันนะคะจำนวนเที่ยวคือเจ็ดสิบกว่าเที่ยวมันสามารถรับมาทั่วทั้งจังหวัดนะคะมันไม่ใช่แค่จังหวัดเราอย่างจังหวัดเดียวนะคะอันนี้มันเป็นมลภาวะทำให้มลภาวะเป็นพิษนะคะมีสารใส่ไดออกซินซึ่งก่อให้เกิดมะเร็งนะคะมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเราเยอะมากนะคะ แล้วก็เลยจะมาขอฝากให้ทาง
นาย
ทางศูนย์ดำรงธรรมและทางในอำเภอ
ศูนย์ดำรงธรรมเสียให้นายอำเภอ
ช่วยตรวจสอบให้เราค่ะความกระจ่างค่ะ
ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับผม
นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ลงพื้นที่โครงการก่อสร้างถนนคสรค่ะ นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลผู้อำนวยการสำนักช่าง วิศวกรและนายช่างเขตสำนักช่างเทศบาลเมืองหัวหินลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างถนนคสลพร้อมท่อระบายน้ำบริเวณ สิบเอ็ด โค้งทางไปโรงเรียนแย้มสะอาดชุมชนเขาพิทักษ์ร่วมกับบริษัทผู้รับจ้างเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ซึ่งเดิมเป็นถนนลูกรัง เทศบาลเมืองหัวหิน ดำเนินการซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสำนักช่างเทศบาลเมืองหัวหิน จัดสรรงบประมาณทำการก่อสร้าง ถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กดังนี้ ก่อสร้างถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ผิวจราจรกว้าง เจ็ด เมตร ยาว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เมตร หรือมีพื้นที่ผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กรวมไม่น้อยกว่า แปดพันห้าร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร และทำการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำตสสเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตร ทุกระยะ สิบห้า เมตร ความยาวรวมไม่น้อยกว่า หนึ่ง พันสองร้อยสามสิบหก เมตร ทำการก่อสร้างรางวีคสรขนาด ศูนย์จุดสี่ เมตร ความยาวรวมไม่น้อยกว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร พร้อมวางท่อประปาใหม่และตีเส้นจราจร ด้านนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีกล่าวว่า
เส้นนี้เป็นเส้น
หลังเปิดหน้างานการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ช่วงบริเวณ สิบเอ็ดโค้งนะครับซึ่งในช่วงหน้าฝนนั้น ก็จะมีเรื่องของน้ำที่ไหลจากเขาเนี่ย
วันนี้ได้ลงเพื่อกำชับผู้รับจ้าง
มา
ในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้เส้นทาง
เซาะ เขตทางนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นก็จะเป็นทางลูกรัง
ทั้งเรื่องไฟส่องสว่าง ป้ายจราจรและการเปิดหน้างานควรเป็นระยะ
นะครับ ก็จะซ่อม
เน้นนโยบายหน้างานในการก่อสร้างถนนทุกเส้นทางของเทศบาลต้องตรวจอย่างเข้มข้นเพื่อรักษาประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งตอนนี้นะครับช่าง ที่ผู้รับจ้างนั้นได้ เข้าดำเนินการแล้วตั้งแต่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
นะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้จะมีการดำเนินการก็ได้กำชับ ให้ผู้รับจ้างนั้นได้ดำเนินการดูเรื่องไฟแสงสว่าง ดูเรื่องของป้ายจราจร แล้วก็ให้ดำเนินการอย่าให้เปิดเนื้อพื้นที่ยาวเกินไป ซึ่งจะมีปัญหาเรื่องของดินสไลด์และน้ำเดินล่าง อาจจะทำให้คนที่สัญจรไปมานั้น ได้รับอันตรายนะครับ จากการที่ดินสไลด์และรถเนี่ยอาจจะตกลงไปได้ นะครับ วันนี้ก็ตรวจเพื่อที่จะมอบนโยบายหน้างาน ให้กับทางท่านผอ.สำนักช่างและส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งคนที่ คุมงานแล้วก็คณะกรรมการตรวจรับนะครับ เพื่อที่จะให้ทราบนโยบายว่าถนนทุกเส้นนะครับ ของเทศบาลนั้น ต้องตรวจอย่างเข้มข้นนะครับ ทุกเส้นทุกสายนะครับ เพื่อรักษาประโยชน์ให้ประชาชนครับ
ประมงเรือเล็กทับสแกได้ร่วมทิ้งสังก่อถังมะพร้าวสร้างแหล่งที่อยู่ให้กับสัตว์น้ำค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ชายฝั่งปากคลองบางน้อย หมู่ที่สอง บ้านทุ่งประดู่ ตำบลทับสแก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชมรมประมงเรือเล็ก อำเภอทับสแก โดยคณะกรรมการและสมาชิกชมรม ได้ร่วมกันจัดทำโครงการสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำ ด้วยการทิ้งสังก่อไม้ไผ่ทางมะพร้าวจำนวน สองร้อย ก่อ ภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพ และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วมเป็นสักขีพยานนายแดงชาติแกม ประธานชมรมประมงเรือเล็กอำเภอทับสแกกล่าวว่า ในนามชาวประมงเรือเล็ก ต้องขอขอบคุณกรมประมงเป็นอย่างสูง ที่เล็งเห็นความสำคัญของอาชีพประมงพื้นบ้าน นำงบประมาณมาสนับสนุน ให้มีโครงการดีๆในพื้นที่ชายฝั่งทะเล ขอบคุณผู้นำทุกท่านที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยาน และให้กำลังใจแก่สมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรม และตนเองมั่นใจว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้จะช่วยส่งเสริมให้สัตว์น้ำในทะเลมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวกขึ้น สร้างเงินสร้างรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป ด้านนางเรืองศิริได้กล่าวให้ความเห็นว่าโครงการนี้ของกรมประมงถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากช่วยสร้างจิตสำนึกให้กับสมาชิกและประชาชนทั่วไปให้เห็นถึงความสำคัญของการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลสามารถฟื้นฟูและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำให้สมาชิกจับสัตว์น้ำได้มากและมีรายได้มากขึ้นอีกทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศทางทะเลเชิงประจักษ์ให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมรักบ้านเกิดของตัวเองที่สำคัญอีกอย่างคือส่งเสริมการนำทางมะพร้าววัสดุตามธรรมชาติที่มีอยู่จำนวนมากมาใช้ให้เกิดประโยชน์ลดภาวะโลกร้อนและปริมาณฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาทางมะพร้าวของเกษตรกรอีกด้วย เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บ้านชั้นเดียวทั้งหลังค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกสายยนต์ขึ้นนกคุ้ม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน บริเวณถนนคันคลองชลประทานชะอำ ข้างโรงน้ำแข็งทานทิพย์ จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยประสานขอรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองชะอำสามคัน พร้อมด้วยกู้ภัยสว่างสรรเพชร กู้ภัยศิรินชะอำออกให้การช่วยเหลือ ภายในที่เกิดเหตุพบไฟกำลังโหมไหม้บ้านปูนชั้นเดียว เมื่อรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองชะอำมาถึง เร่งช่วยกันฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิง เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ บ้านหลังดังกล่าว รับทำยางหุ้มพวงมาลัยรถยนต์ รถสิบล้อ เก็บไว้อยู่ภายในบ้านเป็นจำนวนมาก ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ทำให้ไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วเสียหายทั้งหลัง จากการสอบถามเด็กชายสิทธิชัยอายุ สิบสี่ ปี นอนอยู่บ้านหลังดังกล่าว เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ออกมานั่งเล่นหลังบ้าน แล้วกำลังจะเดินกลับถึงบ้าน เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านก็พบเปลวไฟโหมลุกไหม้อยู่ตรงประตูภายในบ้าน จึงได้รีบไปขอความช่วยเหลือคนข้างบ้าน และตะโกนเรียกพ่อกับแม่ให้ออกมาช่วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอให้วิทยาการเข้าไปตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุของเพลิงลุกไหม้บ้านหลังดังกล่าวให้แน่ชัดต่อไป เกิดเหตุรถหกล้อขับชนท้ายรถพ่วง ทำให้เด็กรถถูกอัดหัวดับคาที่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกสมบัติสำเรียนลำ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามกระทาย รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมฝั่งร่องใต้ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บวก สองร้อย บ้านดอนกลาง ตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ติดอยู่ภายในรถ จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี และเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยภูมินทร์จุดอำเภอกุยบุรี ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงแบบแม่ลูก ยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ด ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ระนอง จอดอยู่บนถนนในเลนซ้ายที่ด้านท้ายของตัวลูกพ่วง พบว่ามีรถบรรทุกหกล้ออีซูซุสีขาวแบบตู้ทึบ หมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า เพชรบุรี ชนอัดติดอยู่กับท้ายรถ จนยางของตัวลูกแตก ส่วนรถหกล้อด้านหน้าพังยับ โดยเฉพาะทางด้านซ้ายมีการชนอย่างแรง จนตัวรถอัดติดกับท้ายรถพ่วง ทำให้นายสุโรจน์สกุลรัตน์อายุ ห้าสิบ ปี ชาวตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ที่นอนมาในแคปหลัง ถูกตัวรถอัดบริเวณศีรษะจนเสียชีวิตคาที่ นอกจากนั้นยังพบนายมาโนชสินทอง อายุ สามสิบสอง ปี โซเฟอร์รถหกล้อ นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่ริมถนน โดยที่มือซ้ายมีบาดแผลเล็กน้อย สอบถามนายมาโนชบอกว่า ตนเองเป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อ บรรทุกขนมปังมาจากลาดกระบัง จะนำไปส่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ตนเองหักหลบรถที่อยู่ตรงจุดกลับรถทางขวามือ ทำให้เสียหลักไปชนท้ายรถพ่วงที่ขับมาในเลนซ้ายอย่างจัง ทำให้เกิดเหตุการณ์สลดดังกล่าว ด้านนายบุญส่งไขอักษรอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวอำเภอกะบุรีจังหวัดระนอง โซเฟอร์รถพ่วงเล่าว่า ตนเองขับรถมาในทางตรงอยู่เลนซ้าย ขณะขับมาถึงที่เกิดเหตุ ก็มีเสียงดังสนั่นที่ท้ายรถ รู้ว่าถูกชนจากด้านหลัง จึงได้ชะลอรถและจอด และแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บ และร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลกุยบุรี เพื่อให้แพทย์ทำการตรวจอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการบันทึกเหตุการณ์ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย และเร่งเคลียร์พื้นผิวจราจรต่อไป
เราค่อยๆลงไปจอดหรือว่ายังไงอ๋อไม่น่าหรอกว่าทำไมมันไกลจาก
ครับผม จากนั้นเดี๋ยวพ่อไปเลยตอนอีกทีหนึ่งแล้ว
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง สี่ เจียนตึงเคเบิลทีวี หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆที่เพจ Facebook จี ที วี News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม Instagram GTV News ที วี Twitter GTV News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม YouTube GTV News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหน่วยหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ